มาครับ ผู้ที่รักสุขภาพ ผู้ที่อยากจะมีสุขภาพดี วันนี้มีเมนูมานำเสนอนั่นก็คือซุปหน่อไม้ เริ่มจากนำหน่อไม้ที่ทำสุกแล้วนะครับ มาขูดเป็นเส้น จากนั้นเตรียมผัก หั่นๆ ซอยๆ ยิกๆๆๆ เข้าไปได้ที่นี่นะครับ เตรียมไว้ ผักแกล้มครับ แนะนำให้เป็นผักที่ต้มหรือลวกจะได้ทำให้แทนนินหายไป และที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือปลาร้านะครับ ข้าวคั่ว งาขาว เปลี่ยนเป็นงาดำจะดีกว่านะครับ อย่าลืมว่าผมมาแนะนำสูตรเพื่อสุขภาพ นี่นะครับ ผักรวมเข้าไป คนคลุกเคล้าคนเลคนเลให้เข้ากัน พริกหน่อยลูกโดด นี่กั่วงาขาว ผมบอกว่าเป็นงาดำนะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเตรียมเสิร์ฟ มาทานข้าวเพื่อสุขภาพด้วยกัน โรยงาเข้าไป โอ้ย สักคำไหม หอมเข้าไปอีก เอ้ย สักคำไหมพี่น้อง
ได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักหน เพราะกูเกิดมาจน